การทดลองหลอดหมุนตะเกียบ
อุปกรณ์ก็มีนี่ครับเราพลาสติกกระดาษนะครับกระดาษทิชชู่นะครับหลอดตะเกียบแล้วก็เป็นขวดพลาสติกที่มีด้านบนเป็นมนๆอย่างนี้นะครับอันดับแรก
ทิชชู่
เราเอาขวดพลาสติกมาตั้งไว้ก่อน เอาตะเกียบมาวางไว้แบบนี้นะครับต่อไปเราก็หยิบหลอดขึ้นมา แล้วนำกระดาษเนี่ยมาถูแต่ต้องถูไปในทิศทางเดียวกันนะครับคือจะถูแบบนี้ไม่ได้ เราต้องถูแบบนี้ครับแบบนี้ ถูไปเรื่อยๆนะครับถูถูถู
หู
พอเราถูได้ที่ปุ๊บเราก็มาจ่อตรงนี้ครับ
ว้าวว้าว เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
ไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับนิ่มๆเลยครับ
ไหม
โอ้ยเยี่ยมมาขอลองทำมาได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวพี่ขอทำอีกทีครับ
ได้ครับ เราทำกระดาษสักครู่นะครับ
มา
ว้าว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 ทุกคนนะทุกคนนะ
นี่
สุดยอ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 ด
โอเคครับ ได้เลย yes
เย้ ถ้าขอทำบ้างครับ
มา
เทดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาเลยนะครับ
เอาเลย หนึ่งสองสามนี่โอ้โห นี่โอ้โหน้องแพททำไมน้องแพทดูเร็วขนาดนี้โอ้โห มือเย้
ทำไมกันนะเพียงแค่นำหลอดมาถูกับกระดาษทิชชู่แล้วนำไปจ่อที่ตะเกียบหลอดสามารถดูดตะเกียบได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของไฟฟ้าสถิตเพราะวัตถุทุกชนิดประกอบขึ้นจากอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าเป็นกลางภายในหนึ่งอะตอมประกอบด้วยประจุไฟฟ้าบวกและประจุไฟฟ้าลบเมื่อนำหลอดมาถูกับกระดาษทิชชู่จะทำให้หลอดมีประจุไฟฟ้าลบในขณะที่กระดาษทิชชู่จะมีประจุไฟฟ้าบวกและเมื่อนำหลอดเข้าใกล้ปลายด้านหนึ่งของตะเกียบด้านที่ใกล้ตะเกียบจะเกิดประจุไฟฟ้าบวกบนตะเกียบด้านที่ใกล้กับหลอดเรียกว่าปรากฏการณ์เกิดขั้วจากการเหนี่ยวนำโดยปลายตะเกียบด้านที่อยู่ใกล้หลอดที่มีประจุลบจะมีประจุบวกมาสะสมอยู่ทำให้ประจุลบของหลอดและประจุบวกของตะเกียบดึงดูดกันทำให้ตะเกียบหมุนไปตามการเคลื่อนที่ของหลอดนั่นเองในปีคริสตศักราช 1706 ถึง 1790 ได้มีรัฐบุรุษชาวอเมริกันนามว่าเบนจามินแฟรงคลินทดสอบกระแสไฟฟ้าด้วยวิธีการอันพิสดารและแฝงด้วยความอันตรายอย่างมากด้วยการนำลูกกุญแจผูกติดกับว่าวพร้อมกับชักขึ้นสู่ท้องฟ้าในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเชือกว่าวที่เปียกน้ำจะแปรสภาพเป็นสื่อไฟฟ้าและเมื่อมือของเขาสัมผัสกับลูกกุญแจเขาก็จะรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนจนต้องตกใจและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการศึกษาเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตจนถึงปัจจุ